ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man แล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ หกหกหก ตอนที่ ยี่สิบห้า นะครับ อัปเดตอันดับก่อน ไม่รู้อะไรนะคุณ Easy Man นะครับ ไม่รู้ไปกินอะไรมานะครับ สงสัยปลดปล่อยพลังที่แท้จริง ตอนนี้เขาขึ้นเป็นพลังอันดับหนึ่งเรียบร้อยนะครับแปดล้านเก้านะครับ แต่ทีมจริงเขาแปดล้านห้านะครับ เออ นี่มี เขาไม่รู้ตัวไหนดีๆ น่าจะยัด rune แบบหนักๆ กลายเป็นตอนนี้เนี่ยพลังเขาก็แซงคุณ อาร์ แอล เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะยัด rune มั้ง เดี๋ยวเราลองดู อ่านี่การ์ด buff การ์ด buff แผ่นทักษะนะครับ นี่น่าจะยัดนะอันเนี้ย อ่าใช่ด้วยนะครับ ก็คือปลดตัว rune เกาะอมตะ ulti แล้วก็ใส่สามช่องเรียบร้อย กลายเป็นพลังอันดับหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมก็คาใจตั้งนาน เอ๊ะทำไมปกติเขาขำๆเนี่ยพลังเขาเยอะมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพิ่งมาปลดปล่อย อันดับสองเป็นคุณ อาร์ แอล อันดับสามไนซ์คุง อันดับสี่คุณโปเต้เนี่ยเขามาแล้วนะครับ เออเขาปลดตัว rune เกาะอมตะด้วยนะเนี่ย เออเนี่ยยัดเม็ดขาวมานะครับ เออพลังเขาก็เลยโดดขึ้นมา ส่วนเราเรายังไม่ปลดเลย <laughs> เออยังยังไม่ถึงจังหวะที่เหมาะ จริงๆคลิปที่แล้วมีคนถามพี่ พี่จะดันพลังจริงๆตอนกาโร่เหรอพี่อะไรเงี้ย น้องน้องชาย เราไม่ได้กะเล่นแค่นั้นไง เรากะเล่นประมาณหนึ่ง ถ้ามันมีจังหวะที่เหมาะสมเนี่ย เราก็จะเคลียร์ของหมกนะครับ มันก็จะมีจุดของมัน ตอนนี้อันดับหกก็จะเป็นคุณเปชั่นแบทนะครับ ผ่านดาดเราเนี่ยเลเวลเจ็ดสิบห้าเป็นคนแรกของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตอนนี้เนี่ยคนอื่นยังไม่มีใครขึ้นเจ็ดสิบห้าเลย เราก็เลยเคลียร์ด่านมาเป็นระดับหนึ่ง ส่วนกิวยังอยู่กิวเดิมนะครับ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยผมก่อนอัดคลิปมาเนี่ยผมมีตั๋วม่วงเก็บได้มา สิบเอ็ด ใบมั้งหรือ สิบ ใบนี่แหละ ก็กดไปทีนึงขำๆนะครับ กด กดไปทีนึงขำๆได้เป็น ลูกแก้วนะครับ ได้เป็นลูกแก้วของตัวพิกกอสมาที่เป็นระดับ เอส เอส อาร์ plus เดี๋ยวเราจะปลดมาอัพค่าพลังกันนะครับ มามามา มาดูกันว่าพิกกอสเราจะได้พลังมากขึ้นขนาดไหน อันนี้ปลดก่อนเลยครับ มันก็จะเพิ่มพลังทั้งทีมนะนิดหน่อยเพราะว่าตอนที่เราปลดหินพวกนี้ครับ มันจะเพิ่ม status นะครับผม เออ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ครับผม เรียบร้อยครับ โอเค แล้วก็กินไปครับ นี่อันนี้ไม่ได้กิน อันนี้งับเข้ามา เรียบร้อยครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาปลดตัวค่าพลังกัน อันนี้เนี่ยถ้าเราปลดแค่ตัวเนี่ยยังไม่อัพอะไร เราต้องไปนั่งกดอีกทีหนึ่งนะครับ ชื่อตรงนี้เพิ่มมา แปดหมื่นสี่พัน ครับ กลายเป็นพลัง สี่ล้านสาม พี่ก๊อตเราพลังเกือบเกือบหกแสน และพอเลเวลเจ็ดสิบห้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวนี้หอคอยพระจันทร์เสี้ยว ตรงนี้เดี๋ยวเรารอตั๋วเยอะๆ ช่วงท้ายๆเดือนเราค่อยไปลง กับตอนนี้ ไอ ที ไอ ดี มันโหดๆก่อน มันน่าจะยังไม่ผ่านทั้งหมดหรอกมั้งตอนนี้ ปลดล็อกตัวระบบกลยุทธ์เข้ามานะครับ เกมก็จะแจกอันนี้ให้มาฟรี แล้วก็มีอันนี้รับมาได้สี่อัน นี่ ก็จะเป็นระบบที่ช่วยเพิ่มพลังเหมือนกันนะครับ แต่เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้มีทรัพยากรในการสุ่มมากนัก มีตั๋วอยู่สามสิบเอ็ดใบ แล้วก็พอปลดมาครับ ก็จะมีแพ็คหนึ่งที่ปลดออกมา ซึ่งก็คือแพ็ค แพ็คนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ แพ็ค เอ่อ อันนี้ครับ การ์ดเทคนิคตลอดชีพ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ตั๋วทุกวันเลย แล้วก็ตอนที่เติมก็จะได้สิบใบ แล้วก็ได้อันนี้มานะครับ ผมจะเติมนะครับ ผมมองว่าอันเนี้ยระยะยาวคุ้มอยู่แล้ว จัดไป อ่า จัดมาแล้วครับ แล้วก็รับตั๋วของวันนี้ไป แล้วก็อันนี้ เอส เอส อาร์ ตัวแดงผมใกล้ครบ สองร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ ผมคิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีคลิปสุ่มของตัวแดงกัน อันนี้เราได้มาครับ เปิดมาสุ่มมา ได้เป็นของสายเทคนิค มาเดี๋ยวเราติดก่อนเลย จริงผมคิดว่าผมอาจจะสุ่ม ก็คือใช้ตั๋วที่มีอ่ะสุ่มไปก่อน ยังไม่รอ rate up เพราะว่าจะได้เอามาใช้งานก่อน ตั๋วเรามีไม่เยอะ อย่างน้อยจะได้มีใส่ให้มันหลายๆช่องหน่อย มา มีอยู่ สี่สิบ ใบครับ เคลียร์แล้วครับ นี่ เพราะมันก็ไม่ได้จะแปลว่าเราจะได้ตัวการเทคนิคเสมอไปไง มันอาจจะได้อะไรไม่รู้ติดมา เดี๋ยวเรามาจับจับเรียงเอา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเน้นไปทางกาโร่ใช่ไหมครับ ฉะนั้นตัวฮีโร่เนี่ยจะต้องมีครบๆหน่อย ตรงนี้ อันนี้เราหาของฮีโร่ไม่มีฮะ อันนี้มีอยู่นะ แทนที่ครับ แล้วก็ช่องนี้มีฮีโร่อยู่แทนที่ไป เพิ่มพลังมาแสนหนึ่ง แล้วก็ช่องสุดท้ายมีฮีโร่อันนี้อยู่ อันนี้มันต้องกี่อันนั้นน่ะ อ๋อเนี่ยระดับเราไม่ถึงนะ อืม อันนี้ก็ใส่เป็นอะไรก็ได้มาก่อน ตึ๊บตึ๊บ ต่อไปของปีศาจครับ ใส่มั่วไปเลย ปีศาจ ปีศาจ อันนี้มีปีศาจอยู่ครับ อันนี้ปีศาจมีไหม ไม่มีฮะ มาใส่นี้ไปก่อน อันนี้ปีศาจมี ใส่ใส่ไปก่อนนะครับ อันนี้ปีศาจไม่มี <laughs> อ่ะ ใส่ไปก่อน แล้วก็นี้ปีศาจไม่มีครับ ใส่ไปก่อนนะ เนื่องจากว่าตัวกลยุทธ์เนี่ยเรายังไม่ค่อยมี ฉะนั้นเราใส่มั่วไปก่อนได้เลย อ่ะ นี่ใส่มั่วมาก่อนแล้วครับ พลังเป็นสี่ล้านห้า แล้วก็ตอนนี้ตัวที่โดดเด่นเนี่ยก็จะเป็นตัวด้วง เราก็จะใส่ของสายต่อสู้หน่อย อ่ะ อันนี้เรามีอะไรเราก็ใส่อันนั้นไปเลยครับ ปึ๊บ นี่แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่มีแล้ว แถวนี้มีอยู่อันหนึ่ง นี้มีอยู่ครับ นี่มีอยู่ก็ใส่มา ถัดมาก็จะเป็นสายเทคนิคอัศวินจักรกลนะ อันนี้ไม่มี อันนี้มีอยู่ ชึบ ใส่เท่าที่มีนะครับ ไม่มีก็ไม่ใส่ อันนี้ไม่มีแล้ว อ่ะ นี่ ตอนนี้ก็กลายเป็นพลังสี่ล้านห้าครับ มีอันนี้ปลดมารับก่อนรับกรอบมา แต่เราต้องไปเปลี่ยนกรอบด้วยนะครับ รับรางวัลตรงนี้ก่อนนะ ตัวกรอบเนี่ยก็จะช่วยพลังเป็น passive ติดติดตัวเลยครับ นี่ อันนี้รับมา แล้วก็เมื่อกี้ตอนเติมแพ็คเราก็จะได้กรอบมาด้วย เดี๋ยวเรามาใส่กรอบกัน ผ่านยังนะอันนี้ผ่านแล้วพอดี มาต่อไปใส่กรอบครับ กรอบผมคง อันนี้มีพิกอสอัศวินด้วง ผมเน้นไปทางฮีโร่ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกรอบครับ นี่กรอบครับ นี่พลังก็จะเพิ่มมา นี่ ตอนนี้สี่ล้านหกครับ ใส่กรอบเราก็ใส่กรอบ ตอนนี้ใส่กรอบหมดแล้วครับ พลังเนี่ยเกือบเกือบจะสี่ล้านเจ็ดโอ้โห เมื่อวานเนี่ยยังไม่ถึงสี่ล้านสองนะเดี๋ยวสี่ล้านสองสี่ล้านสามไหม ตอนนี้เนี่ยดันขึ้นมาเป็นจะสี่ล้านเจ็ดแล้วครับ มี quest ผ่านนะ เฮ้ย ได้ได้ของดีมาใส่ อันนี้เนี่ยต้องผ่านศูนย์ถึงสิบห้า มาดูก่อนผมมีของดองเกี่ยวกับตัวระบบกลยุทธ์ไหม เดี๋ยวเราจะเปิดมาใส่เลย เพราะว่าพวกซองอะไรพวกนี้เราเปิดมาใส่ได้เลยครับ แล้วก็อันนี้ผมมีไหมนะ อันนี้กลยุทธ์รักษา หมดแล้วมั้ง อืม น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้ว แล้วก็มันจริงมันยังใส่ได้ไม่ครบทุกช่องเลยผมว่า ผมจะเคลียร์อันนี้หน่อย จริงตั๋วปกติทุกเดือนนะครับ มันก็จะมีตัว rate up เหมือนกัน แต่ผมว่าผมจะเปิดมาใช้ก่อนตอนนี้ ให้มันมีติดใน ไอ ดี หน่อย อ่า เดี๋ยวเราซูมก่อนนะครับ มี ยี่สิบห้า ใบครับ นี่รายการตอนพวกอัพดงอัพดาวยังไม่ค่อยได้ใช้ โอ้ ได้ตื่นเต้นมาครับ อันนี้รับมาก่อน ผมว่าเราน่าจะพอจัดสายฮีโร่หรือปีศาจให้มันครบๆได้อยู่นะ อ่า ชึบ โอเค ผมว่าฮีโร่เนี่ยมันต้องเป็น ถ้าระดับฟ้าเหรอ ระดับม่วง ผมมีพอมานะ เมื่อกี้ได้มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลย ม่วง ฮีโร่ อืม ได้มาแค่นี้ ผมว่าเราจัดคงจัดเรียงสายให้มันไม่ได้ สายปีศาจน่าจะได้อยู่นะ ปีศาจ ปีศาจเรามีทั้งหมดห้าอัน ไม่พอนะครับ สายต่อสู้ล่ะ สายต่อสู้ ทุกสีมีทั้งหมดเจ็ดอันเหรอ น่าจะพอได้นะ ผมว่าสายต่อสู้เราน่าจะดันได้ มา สายต่อสู้กันดีกว่า แทนที่ อันนี้ไม่มี มีของต่อสู้ไหม มันมีอยู่ตรงนี้ อ่า เราสลับมาตรงนี้หน่อยครับ เราต้องตรงนี้ เอา อันนี้มาใส่ครับ ต่อสู้ อันนี้ก็ต่อสู้เหมือนกัน ต่อสู้ นี่พลังก็เพิ่มมานะครับ น่าจะได้แค่ของสีฟ้านะ สีม่วงยังไม่ไหว เมื่อกี้เราดึงอ่ะดึงจากตรงนี้มา ใส่ติดไว้ก่อนครับ แทนที่ แล้วก็แทนที่ครับ แต่เรามีกรอบฮีโร่ เมื่อกี้ได้กรอบมากรอบหนึ่งใส่ไป นี่พลังสี่ล้านแปดแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ใส่ในสล็อตที่ว่างแล้วกัน ใส่เทคนิค แทนที่ไป เฮ้ย เทคนิคก็อาจจะได้มั้ยเนี่ย ผมว่าเทคนิคเรามีเยอะอยู่นะ เทคนิค เทคนิคมีอยู่เจ็ดได้อยู่นะ ได้อยู่ผมว่าได้อยู่ เบอร์สี่เทคนิคครับ แทนที่ไป อันนี้ก็แทนที่ไป อันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าขาดอีกใบหนึ่ง เบอร์สามเบอร์สามไม่มีแฮะ ต้องเป็นเบอร์สองดิอย่างนั้น อันนี้ อันนี้ เรียบร้อยครับ พลังสี่ล้านเก้า อันนี้ช่องนี้ว่างก็ดึงมาใส่เลยครับ แทนที่ อันนี้ แล้วก็เทคนิคหมดแล้ว ต่อไปสายพลัง ก็คือตัวพีกอสอันนี้เนี่ยคงเหลืออะไรก็จับใส่ เหลือนี้จับใส่มา นี้ก็จับใส่มาครับ แถวสาม อู้ สายพลังมีดูมีเยอะอยู่นะเนี่ย ชึบ อันนี้ เฮ้ย มันขาดอย่างอันเดียวนี่หว่า ผมว่าเราดึงสายพลัง นี่มาดีกว่า เออ ครบ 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 อันไหนโหวอันนี้เมื่อกี้เราดึงจากอันนี้มา สายต่อสู้ สายต่อสู้ อืม มีแค่อันเดียวอ่ะ งั้นจากนั้นต้องใส่มั่วไป ช่องสี่ครับ อ่ะ สายต่อสู้ออก แทนที่ นี่ นี่กลายเป็นตอนนี้เนี่ย อัพ ไอตัวกลยุทธ์เนี่ย สับไปสับมาตอนนี้ สี่ล้านเก้าครับ ยังไม่ถึงห้าล้าน นี่ผมว่าน่าจะห้าล้านได้อยู่ไหม นี่ไงเปิดพวกนี้มา เผื่อลุ้น เดี๋ยวเรากดขึ้นห้าล้านไปเลยดีกว่า น่าจะได้อยู่นะ แล้วก็ตรงนี้ น่าจะได้เผื่ออาจจะได้กรอบมาเพิ่มแล้วนะ ได้กรอบหรือเปล่า อ๋อ ยังไม่ได้กรอบว่ะ มา อันนี้สายปีศาจไม่น่าถึง อันนี้มีช่องเมื่อกี้ไม่ได้มาเลยฮะ ร้านแรกเหรอครับ ร้านแรกเนี่ยตัวไอเทมรีตัวซื้อเนี่ยเรามีไม่เยอะมาก มีห้าร้อยเจ็ดสิบซื้อได้กรอบหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ฟ้าฟ้า อืม ผมว่าฟ้าอาจจะยังไม่ซื้อนะ แล้วก็พอเราขึ้นอย่างนี้มันน่าจะมีแพ็คเด้งมาไหม ของกลยุทธ์ยังไม่ขึ้นเนาะ อืม อาจจะไปอัพดูดีกว่า จะได้ขึ้นห้าล้านนะนี่นี่นี่พวกนี้พวกนี้ ชึบ ไป ห้าล้านครับ ต้องผมว่าห้าล้านได้อยู่นะ ค่อยอัพไปครับ ค่อยๆอัพไป ห้าล้าน ห้าล้าน อันนี้ปลดมาครับ นี่ก็ปลดไปอีกอันหนึ่ง ปลดไปอีกอันหนึ่งครับ ชึบ อันนี้ได้มาอ่าอัพการ์ดมาอันนี้ก็อัพการ์ดมา อันนี้อัพคันได้ อันนี้ได้อีกนิดหน่อยโอเคครับ โอ้ตรงนี้อัพแล้วพลังไม่ขยับเลยวะไม่ขึ้นห้าล้านเลยนี่ดีกว่าผมว่าอันนี้ มันจะมีตรงนี้เอ้ยอันนี้เราปลดอะไรมาเพิ่มเนี่ย อ๋อนี่ไงของ ฝึกฝน ผมว่าเราน่าจะดันห้าล้านได้อยู่นะ ตรงนี้ครับอันนี้เนี่ยเราขาดหนึ่งตัวเพื่อขึ้น ดาวเนาะ ผมว่าขนาดนี้วันนี้น่าจะต้องได้เพิ่มหน่อยนะ ก่อนหน้านี้เราอัพอะไรนะ Genus นะ Genus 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 เนี่ย ไม่พอป่ะวะเจ็ด เจ็ดห้าสี่สิบห้าร้อยร้อยแปดสิบห้าเนาะ ไม่พอแฮะ อันนี้ร้อยยี่สิบห้าอันนี้ร้อยสาม ร้อยสิบหก โอ้ไม่พอเนี่ยเสียดายไหม บูไฟก็ขาดเยอะ ซิติงเกอร์ก็ขาดเออไปไม่ถึงห้าล้านจริงว่ะ แล้วคงอัพตัวระดับลงระดับแร ปึ๊บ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 หวังว่าจะห้าล้านนะครับ จะได้จบสักที ชึบไม่ถึงเว้ย อันนี้ล่ะ ฟุกเคเกานะผมเก็บไปเลยนะเราไปอัพตัวใดตัวหนึ่งให้ห้าดาวดีกว่า ได้มาอีกนะตอนนี้ เฮ้ยเพิ่มอีกห้าเอ้ยว่าห้าล้านได้อยู่นะเกมเนี้ย ห้าล้านห้าล้าน อันนี้สเนกอันนี้สาย ผมอยากจะอัพที่เป็นของระดับแรก่อน อันนี้นี่นี่ตัวนี้ อันนี้เป็นเกโลกิโล <laughs> เกโลกิโล ยู อาร์ ยู อาร์ ปลอม นี่เพิ่มอีกหมื่นหนึ่งนี่ก็จะห้าล้านแล้วอีกตัวเดียวก็ถึงแล้วมั้งนี่นี่นี่เออได้ฐานมาเนี่ย ใส่ฐานนี่ก็ถึงแล้วมั้ง เอ๊ยยังไม่ห้าล้านเว้ย อันนี้เป็นระดับ เอส อาร์ นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ห้าล้านห้าล้าน อันนี้เป็นสายเทคนิคเหรอเนี่ยมันเทคนิคตรงไหนวะต่อยแบบนี้เหรอ เฮ้ยยังไม่ห้าล้านสักทีเว้ยขาดอีกหนึ่งอัน เอามาผมคงต้องอัพตัวระดับที่เป็น S เอส อาร์ บ้างแล้ว นี่ พวกเคเกาไม่สายเทคนิคผมเก็บไว้ดีกว่า อ่าพี่ร่วงธรรมดานะครับ ปึ๊บปึ๊บ ขึ้นอย่างนะพี่ชาย เออ เรียบร้อยพลังขึ้นห้าล้านเรียบร้อยครับ ค่อยๆไต่ไปนะมันยัดรูนมันก็คงจะกระโดดเลยแต่ผมอยากจะไต่ๆไปก่อนประมาณหนึ่งตอนนี้เนี่ยพลังห้าล้านแล้วครับใกล้เท่ากับคุณไนซ์คุงเลยใกล้ๆกันเลยนะ ประมาณนี้ผมคิดว่าจริงๆอ่ะผมมีถ้าเป็นไม่ได้นะผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกัน ว่าตรงเนี่ยครับเขตศึกดวลและที่สิ้นสุดอ่ะก็คือข้ามเซิร์ฟเนี่ย มันจะปลดในอีกแปดวันก็คือตรงกับวันที่ประมาณสิบห้า มันก็น่าสนใจนะที่เราจะนั่งไล่ปลดของในวันแถวๆนั้น เออ จะได้ไปลุยข้ามเซิร์ฟ ไม่รู้ว่าเราจะเจอเซิร์ฟไหนบ้าง เดี๋ยวรอลุ้นวันที่เขาเปิดอีกทีหนึ่งนะ ว่าเปิดแล้วจะเจอเซิร์ฟไหน แถวๆนั้นผมอาจจะค่อยๆไล่ปลดพลังไปเรื่อยๆ จนถึงวันนั้นเนี่ย พลังเราน่าจะค่อยๆ ค่อยๆขยับไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ตอนนี้ภาพเนี่ยผมเห็นว่าเหมือนแบบว่าผมเห็นเห็นคุณลิลินมั้งเขาไปทำภาพของที่เป็นสาย ต่อสู้นะครับ สายต่อสู้มันจะมีอันที่เพิ่มเป็น พลังชีวิตอยู่เนี่ย เอช พี เนี่ย นี่นี่มันก็คือแปด แปดขีดสาม เออเขาไปทางนั้นนะ แต่ผมตอนนี้ผมต่อแต่ภาพหลักว่ะ ไม่ได้ไปภาพย่อยเลย เออ นี่มันมีถึง สิบหก นะ สิบหก ภาพหลัก ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้ครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ